สวัสดีครับ เอฟซีทุกท่านทุกคน วันนี้จัดเมนูลาบเมาะ ปัดตะ ซื้อหวยก็บ่ถูก ปวดหัวตึบเลยวันนี้นะ <coughs> สนใจ๋ละ ห้าวลาบอย่างเดียวนะ <coughs> เนาะ วันนี้ลาบเหนียวนะครับเด้อ ใส่เลือด อันนี้พริกลาบบ่าแควนเนาะ ผมอันเอาปี๋ไปต๋ำใส่ตวย ตะหอมเผ็ดพ่อง เด้อ เนี่ย ผักกับก็เต็มหมดเนี่ยครับ สะปะสะเปดเด้อ สะเหลียม มะขอตอง ฟักดอง ฟักเก๋มนะครับ ยอดบะกอก ผักกาดขิว บะเขือเนาะ พริกสดเด้อ เมาะ ตั้งแต่ห้าวลาบเหนียวเหนียวเมาะๆ สักกำก่อนวันนี้นะ ลุยเลย เสียเวลา เสียอ่อน อย่างไหนซอยก่อน เนาะ หย่อมัน มีน้อยกิ๋นน้อย เนาะ สุดยอด สุดยอด เนาะ ใส่ไป ตับ นี่จะลาบเหนียวๆ สักกำ เมาะๆ ดู วัดจัมโบ้เลย เอาไป โอ้ เสียเวลา อ๋อ ได้เสีย นี่ ง่าย ด่วนจี๋ไปรษณีย์จ๋า ซอยๆ เป๋นลาบเนาะ ใส่เกลือป่นเหีย เลือดใส่เหีย เปาะ มันตึงลำ เหมาะลาบจิ๊นนี่นะ ถูกก็กิ๋น บ่ถูกก็กิ๋นนะ อ่ะ พอมาละ ดวงใผดวงมัน ของอิ่มจะมีเฮาสักวันละ ตื้อ ตื้อ เหมาะ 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 โอ้ ได้ละ กิ๋นนี่กำเต๊อะ เหมาะ นี่ลาบเหนียวเด้อ เหนียวแต๊วันนี้นะ เดี๋ยวป่นใส่หื้อหน้อย หื้อมันเหนียว เสียดายปะเนาะ เอ๊ะ แปลกกั๋นเด้อ ใส่เกลือนี่ เพราะมันแข็งเนี่ยนะครับ เขาว่านะ มันดูดเลือดดูดหยังหมดอะครับ มันจะแข็งเด้อ นั่น แต่เหรอ แปลก เออ ดังไปสองสามบ้านแล้วเนี่ย ต่อไปกั๋น ผักไผ่หอมดวนใส่เลยนะครับ ผักไผ่ใส่ สูตรนี้เลยอะผมนะ มันหลายสูตรเนาะ <coughs> นั่นไปกับ อื้อหือ เนาะ เหนียวนะครับเนี่ย ครับ ต่อไปก็นี่เลยนะครับ คนเลยนะ ผมเสียเวลา ใส่เลย หิวข้าวละ เอาง่าย บาย คน เดือดใส่หน่อย พริกลาบใส่เลยนะครับ พริกลาบใส่ อื้อหือ ลาบเหนียวครับ ลาบเหนียว เด้อ เหนียวแต๊ดีนะเด้อ ต้องความเหนียวนะครับนี่นะ เออ เด้อ เพี้ยใส่ เด้อ ผมคิดแน่ ยิ่งคนยิ่งเหนียวนะครับ มา เอาแดงหน่อยกะ เลียดใส่ อื้อหือ ใส่นัก ลำนัก เลียดหวานเด้อ กั้นจะไคละ ไฮโนะโอโตะใส่ ได้เสีย ดู เหนียวตุ้ยนะครับ ของแต๊เด้อ นี่นะ ความมือผ่อครับ นี่ มีตกเลยนะครับ ดอ ดอ เออ เด้อ เหนียวตุ้ยครับ เด้อ ติดถ้วยกะละมังเลยอะ เด้อ เนี่ย สูตรไผสูตรมันเนาะ เด้อ อื้อหือ เด้อ ยิ่งคนยิ่งเหนียวครับนี่นะ สุดยอด สุดยอด เรียบร้อยแล้วครับ ปะเรอ ลาบเหนียวนะ สูตรไผสูตรมัน เมื่อกี้ก็หันแล้วเนาะ ปัดเต้อ ตุ๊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  ห้าวก่อน โอ้ เขาก็ฮ้อนก็เหนียวตวย เฮ้อ แก้คาวให้หน่อยเนาะ ปัดเต้อ อันมันลืมบ่ใค่ลงนะครับเด้อ ห้าวน้อยเดียวนะ หมอกกิ๋นข้าวลำเนาะ แก้แอว เจ็บเนื้อเจ็บตั๋ว เด้อ คือเด้อ ของแต๊นะครับเด้อ ลาบเหนียว เอาหน่อมะกอกก่อน อ่ะ โอ้ ตาคิว จ้างเข้าเนาะ หอมยวน งามครับ เสลียมก็มีนะครับ เสลียมเหมาะ โอ้ ยุงก็ครบ เออ มา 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 ปี้ มาแล้วครับ มาครับ หวยกับทุก มากินด้วยกันนี่
นี่อยากกิน
มา ว่าแต่เด้อ หวยก็บ่ถูกเด้อ <laughs> ข้างบ้านก็บ่ถูกเนาะ มา โจดลาบเลย อ่ะ เด้อ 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 หลายอย่างเด้อ
ออกบ้านจัด
แกะแอวหน่อยไป แกะแอวหน่อย ปวดหัวเนาะ จิ้ม จิ้ม น้องลาบเขาละ สูตรอันพะเยาเด้อ
เหนียวตุ้ยจ้ะ
เขาถามว่าจะได้เนาะ
เหมาะนะ
ผมว่าผมจะเน้นมะแคนนะ เนาะ
ครับ มะแคนที่หอม
แคน แต่อันพริกสดเดี๋ยวกับข้าวเหนียวเด้อ อันนี้ผักดองเด้อ นี่นะ ตังพะเยานี่ชอบกับผักดอง ผักกิมผักดองเนี่ย เหมาะคือ ลูกโดดนี่ กับเอา บางคนนั้นเปิ้นบ่กิ๋นเผ็ดเนาะ เอ้ย เอากำละ
อ้าว เหมาะ เหมาะ เข้าละ
โอ้ กับผักดองเนี่ยเหมาะเด้อ นี่ก็หลาย เอ้ย จังนี่บ่ค่อยกับหอจัง
กับหลับป๋าตรงนี้
นะ มา งามก็ อันนี้ต๋ามหลักมันกับอันลาบหมูเนาะ เสลียมตรงนี้ ผมคิดอะ เลย สุดยอดเนาะ ของแต๊นะครับเด้อ เหนียวตุ้ยอะ
เหมาะ เหมาะ แผ่นหอมแต๊
ออกไปเลยเนาะ เหล่งเนาะ นี่ของเฮาสวรรค์เนาะ
เคี้ยวเดือด
แม่ ผักกาดแมวฮ้องหยัง อ้าว บ้านผมฮ้องผักกาดแมว
ผักติ้วนะครับ
นักอะ ส่วนมากเปิ้นฮ้องแมว คนบนดอยมันปลูกก่อนดอก บ้านเฮาแต่ก่อนจะได้ปลูกเตี้ย เอาสูตรบนดอยมาปลูกอะ
นี่ผมยางไอ้ต้นน้อยๆ น่ะเกิด ม่วงอะ นั่นน่ะเนี่ย
แม่ซ้ำ เปิ้นฮ้องซาซาบิเนาะ ก็จะขึ้นรังจืดเลยเนาะ
วาซาบิ
ทดลองทำนะครับเด้อ ลาบเหนียวสูตรไผสูตรมันเนาะครับเนาะ โอเคเนาะครับเนาะ ทาน